อายองยอง สวัสดีนะคะทุกคน ขอยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ช่อง AjummasCH กันอีกแล้วนะคะ วันนี้วันพุธ อุ๊ย วันพุธที่หลายๆคนรอคอยหรือเปล่า รอคอยอีกแล้วนะคะฉันก็รอคอยเหมือนกันนะคะ กับพุธนี้เนาะ พุธนี้ก็จะมีตัวละครใหม่เข้านะคะ ก็คือนางมายุรีนะคะ นางนกยูงนั่นเองนะจ๊ะ เรื่องนี้มาให้เราได้เปิดกันแล้วนั่นเองเนาะ เออ ก็อัปเดตนะคะ ประจำสัปดาห์ของเกม Onmyoji กันอีกเช่นเคยนั่นเองนะจ๊ะ ก็ขอบคุณนะคะ patch note ภาษาไทยนะคะ คุณ Puripong ที่มาแปลให้เราได้อ่านกันในกลุ่ม Onmyoji ไทยแลนด์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปดูสักหน่อยไหมว่ามันมีอะไรมาบ้างนะคะ ที่คุณ Puripong เขารวบรวมมาให้เราอ่านกันนะจ๊ะ อันนี้หรอ ก็เป็นอีเวนต์ใหญ่นกยูงนะคะ ตัวใหม่เนาะ แล้วก็มีข่าวลับมั้ง แล้วก็มี skin ใหม่มานะคะ กิจกรรมมากมายรอเราอยู่ในวันนี้เนาะ ไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะมีอะไรบ้างนะ สรุปอัปเดตประจำสัปดาห์วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ สองห้าหกหก นั่นเอง ปิดปรับปรุงอัปเดตบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นนะคะ ตามเวลาประเทศไทย หนึ่งก็คือเรทอัพคุจากุเมียวโอนะ อ่า เริ่มวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนถึงวันที่ สาม กรกฎาคมก่อนเที่ยงนะคะ โดย raid รอบนี้นะคะ จะเป็น raid การันตีเหรอ เหมือนมันจะมีให้เลือกป้าหรือยังไงนะ ขออ่านก่อนนะ การันตี SSR เอส พี นะคะ ทุกๆภายในการอัญเชิญ หกสิบ ใบ หากไม่ออกถึงใบที่ ห้าสิบเก้า นะคะ จะได้ใบที่ หกสิบ แน่นอนนะคะ การันตี หนึ่ง ตัวแล้วก็เริ่มใหม่ ถ้าออกปุ๊บไม่เกิน หกสิบ ก็จะเริ่มใหม่นะคะ สตาร์ทเป็น rate การันตี หกสิบ อ่ะ เข้าใจง่ายๆนะ โบนัสพิเศษนะคะ ได้รับเพียงครั้งเดียวเท่านั้น หากอัญเชิญเรทอัพ สี่สิบ ใบแรกนะคะ สุ่มตัวละครชิเกมิ SSR เอส พี หนึ่ง ตัวนะคะ ตัวนี้จะไม่นับในผลรวมของ หกสิบ ใบแรกนะคะ คือเปิด สี่สิบ ก็จะได้นะคะ เรื่องนี้ อัญเชิญเลือกโซนตู้กลุ่มนะคะ อ๋อ มันจะมีกลุ่มเหรอ แบ่งโซนตู้นะคะ เลือกเพิ่มโอกาสออกตัวหน้าตู้ สามารถเลือกโซนชิกิมิได้โดยมีชิกิมิยุคเก่านะคะ ก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลา สองศูนย์หนึ่งเก้า นะคะ กับชิกิมิยุคใหม่หลังวันที่ สามสิบ ตุลา สองศูนย์หนึ่งเก้า เหรอ สามารถสลับได้ตลอดเวลาเหรอ อ๋อ มันจะมีเซตเก่าเซตใหม่เหรอ มันแบบจะได้ไม่ต้อง raid ไปแย่งกับเซตเก่าเหรอ ชิเกมิคุจากุเมียโอมีโอกาสออกทั้งสองตู้นะคะ ใบเลือกชิเกมินะ มีการันตี ห้าร้อยยี่สิบ ใบนะ มีโอกาสตกระหว่างทางด้วย ฮะ มีให้เลือกถึง โอ อี เอส พี หรอ เยไตจัน เอส พี นะคะ ไม่มีสามตัว สามเดือน ไม่มีตัวสามเดือนล่าสุดนะ ใบเลือกไม่สามารถเก็บได้หากหมดกิจกรรมแล้วจะสุ่มให้หนึ่งตัวในจดหมาย โอ้ มีกิจกรรมด้วยหรอ อุ้ยมีใบเหรอ ใบมูลเหรอ ใบพระจันทร์เหรอ เอาไม่ไปเลือกด้วยเหรอเนี่ย อุ้ยมันจะตกไหมอ่ะ แต่มันการันตีออกนะใบเนี้ยห้าร้อยยี่สิบนะ ห้าสองศูนย์หรอ หากสะสมตัวละคร SSR ครบนะคะ การันตี SSR คุจากุเมโอที่ สี่ร้อยห้าสิบ ใบนะคะ หากสะสมตัวละครไม่ครบนะคะ จะการันตีใยนกยูงที่ แปดร้อย ใบ ไม่มีเรทอัพ สองจุดห้า เท่านะคะ จะเป็นการเพิ่มโอกาสออกตัวคุจากุเมลโอแบบขั้นบันไดแทนนะคะ SSR ครบเริ่มที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ยังไม่ครบเริ่มที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะจ๊ะ เรื่องนี้ ของรางวัลตามขั้นบันไดด้วยนะจ๊ะ แล้วก็มีตัวละครคุจากุให้แลกในศาล ศาลเริ่มใหม่ปะ ถ้าจำไม่ผิด หรือว่ามันอันเก่าอยู่จำไม่ได้นะคะ แต่ขั้นบันไดก็ดีนะคะ ถ้าแบบหก หกสิบแรกเราไม่ออกใช่ไหมหน้าตู้มันก็จะ มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มัน มันจะเป็นขั้นๆไปเรื่อยๆนะคะ มันจะเพิ่มโอกาสออกในคุจากุไปเรื่อยๆนะ มันก็ ก็ดีอย่างเสียอย่างนะคะ แต่ก็การันตีสี่ร้อยห้าสิบ แล้วจะลดสี่ร้อยห้าสิบเลยหรอ มันจะเกินเบอร์ไปหรือเปล่านะคะ มาดูว่าใครจะสร้างตำนานนะ ออกกี่ใบเนาะ อ๋อ โซนเลือกนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ปะ นี่นี่นี่นะคะ อืม เหมือนเมื่อกี้แหละเนาะ ที่ว่าไปนะคะ โซน มีนะ เอานี่โซนเก่า โซนใหม่เหรอ ก็ลดนะ เรื่องนี้ แต่เราจะเอาโซนไหนล่ะ ก็เลือกเอานะจ๊ะ เออ ไหนดูให้หมดก่อน อ๋อมีอันนี้กรอบ อุ้ยกรอบสวยนะจ๊ะ ก็อย่าลืมกันนะจ๊ะ สองก็จะเป็นผนึกนะคะ ความทรงจำของ SSR คุจากุเมียวโอนะคะ เริ่มวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนาถึงวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนะคะ อุ้ยถึง สิบสอง เลยเหรอ ฟาร์มสะสมเศษผนึกนะคะ ความทรงจำของยายนกยูงนะคะ ของรางวัลตามลำดับเนาะ สำหรับผู้เล่นที่มีอันดับ หนึ่งพัน อันดับแรกหรือผู้เล่นที่บริจาคเศษมากกว่า สองพัน คะแนนขึ้นไปนะคะ จะได้รับกรอบเฟรมนะคะ ในกิจกรรมนี้ไปเลยนั่นเองเนาะ สามก็จะเป็นกิจกรรมฟาร์มแต้มนะคะ ของยายนกยูงนะ เฟสที่หนึ่งก็จะเก็บแต้มนะคะ เริ่มวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนาถึงวันที่ สิบแปด มิถุนายนนะ ส่วนเฟสที่สองตีบอสก็จะเริ่มหลังวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนถึงวันที่ สาม กรกฎาคมนั่นเองนะจ๊ะ รายละเอียดทีมนะคะ แล้วก็ตีบอสเก็บแต้มก็อยู่ในนี้นะคะ สามารถมากดดูได้นะคะทุกคน โดยกิจกรรมก็จะแบ่งเป็นโซนต่างๆอีกเช่นเคยนะคะ ก็จะมีโซนลาดตระเวนเนาะ มีภารกิจให้ทำทั้งหมด เจ็ด วันนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของโซนฟาร์มแต้มนะคะ เคลียร์ dungeon รับแต้มและของรางวัลนะคะ มีกิจกรรม เออ มีไอเทมกิจกรรมนะคะ มีกล่องสมบัติดูได้ใน map นะ ได้ถึงวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนก่อนเที่ยงนะคะ ในส่วนของการเก็บแต้มเนาะ แล้วก็จะมี dungeon เทพระบำนะคะ รูปแบบคล้ายกับห้องอสูรต่อสู้กับบอส Demon Encounter นะคะ ประจำวันมีเวลาทั้งหมด สาม นาทีนะ ช่วงเวลาเปิดก็คือ สองทุ่มถึงเที่ยงนะคะ เที่ยงคืนนะ แล้วก็ หกโมงเช้าถึง สิบโมงเช้านั่นเองนะคะ แล้วก็ระบบสนับสนุนชิกิยามินะคะ สนับสนุนเรียกกลุ่มชิกิยามิที่สร้างความเสียหายได้มากที่สุดรับของรางวัล แล้วก็ part กิจกรรมอีกเช่นเดิมนะคะทำ quest สะสมคะแนนนะ มีกรอบแถบชื่อแล้วก็ touch screen แล้วก็อื่นๆมากมายนะคะ เป็น part กิจกรรมนะ แล้วก็ร้านค้านะคะ ร้านค้าก็จะมี skin ของแยโฮชิกุมะใหม่ อ๋อโฮชิกุมะเมื่อกี้ที่เราเห็นมันเป็น skin ร้านค้านะคะ แล้วก็มีสุ่ม เอ เอส อาร์ เอส พี เนาะดารุมะดำกรอบเฟรม แล้วก็ภาพกิจกรรม แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะจ๊ะ ร้านค้าจะเปิดถึงวันที่ สิบ กรกฎาคมก่อนเที่ยงนั่นเองนะ กิจกรรมหน้าตามก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สวยเนาะ ตีมันเป็นนกยูงนะ ไอเทมมันก็เป็นสีฟ้าใช่ไหม เออ ฉันก็ชอบอยู่นะจ๊ะ ก็คงไม่ยากหรอกมั้งกิจกรรมมันก็เงี้ย อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ วาดเหรอ อันนี้ก็จะเป็น buff ต่างๆนะจ๊ะเสริม ที่จะทำให้เราทำคะแนนได้มากยิ่งขึ้นนะ อุ๊ย อันนี้อะไรอ่ะ แนะนำให้ท้าทายสามคนขึ้นไปเหรอ โอ้ อันนี้นะจ๊ะ โอ้ยน่ารักคุจะกุน่ารักคุจะกุจิบี้นะคะ มีคลิปด้วยเหรอ เออ น่ารักเป็นนิจิจิบินะคะ อ๋อเนี่ยเหรอกลุ่ม ของรางวัลนะคะ อันนี้ก็เป็น part กิจกรรมนะคะ มีอะไรอีก ก็ไม่มีละมั้งนะคะ ประมาณนี้ เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ ภาพกิจกรรมสวยเนาะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะสำหรับกิจกรรมใยกุจกุเมียวโอนะ สี่นะคะ กิจกรรมเปิดป้ายนะ เริ่มวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนถึงวันที่ ห้า กรกฎาคมนะจ๊ะ กิจกรรมเปิดป้ายนะคะ โดยเราจะต้องใช้ไอเทมนะคะ เพื่อเปิดโคมไฟนะ โดยไอเทมนี้สามารถรับได้ฟรีจากการทำ quest ประจำวันนะคะ ครบ หนึ่งร้อย แต้ม แล้วก็ได้จากการตีบอสห้องอสูรนะ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะซื้อจากแพ็กเกจในร้านค้า แล้วก็ซื้อจากหยกนั่นเองเนาะ ก็คือวันวันหนึ่งได้สองอันนะคะ ถ้าทำอ่ะนะ สะสมเปิดครบ ยี่สิบสี่ ป้ายนะคะ จะได้รับ อะไรอะ Golden Heart หรอ แล้วมีกรอบเฟรม ครั้งแรกในกิจกรรมสะสม Golden Heart นะ ครบปลดล็อกของรางวัลหายากนะคะ มีเอฟเฟกต์ของ skin เขตไทชาคุเทนนะ แล้วก็ skin ของนุ่ย แล้วก็กรอบ rerun อื่นๆนั่นเองนะคะ อันนี้นะ สวยเนาะ ตีมันสวยนะ ฉันชอบแล้วนี่กิจกรรมเปิดป้ายเหรอ อืม นี่ไง เป็นอะไร ตอนเย็นปะ เอฟเฟกต์ของใหญ่ อันนี้นะคะ มีส่วนนุ่ยด้วยเหรอ ไม่รู้กี่บาทนะ มันไม่รู้ว่าสิริรวมแล้วเราต้องใช้เท่าไหร่เปิดนะคะ เอามาดูห้านะคะ กิจกรรมแพ็คเนาะ แพ็กเกจเหรอ อันนี้ก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะคะ ก็มาซื้อได้นะ เออ ถ้าใครได้กรอบซ้ำก็ได้หยกคืนแค่นั้นแหละ ไม่สนใจข้าม หกนะคะ <laughs> แพ็คสุดฮอตซัมเมอร์นะคะ แพ็คสุดฮอตซัมเมอร์คืออะไร ในช่วงกิจกรรมนะคะ รับส่วนลดคูปอง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ หรอ ในช่วงเวลาจำกัดนะคะ เปเปอร์ดอในส่วนรับส่วนลดตามแพ็กเกจที่กำหนดหรอ ไม่ค่อยลดเท่าไหร่หรอ เจ็ดก็จะเป็นเพิ่มความสำเร็จนะคะ achievement หรอ อืม สามารถทำได้โดยอัญเชิญชิกิมิครบ สี่ร้อยแปดสิบ ใบ โดยไม่รับ เอ เอส อาร์ เอส พี ครบ สาม รอบรับ skin ไปเลยนะคะ หากตัวครบจะเหลือ สามร้อยห้าสิบ ใบ อ๋อเหรอ ว้าย จะมีใครทำได้ไหม skin ดี อ๋อเหรอ ถ้าใครใส่ skin ดีก็คือรู้เลยนะว่าเกลือเหรอ แรงมาก skin เกลือดิ โอ้ <laughs> แรงอยู่นะคะ แล้วก็แปดนะคะ ศาลอัปเดตนะ ก็จะเป็นอัปเดตเมียวโอเข้าไปในศาลอัญเชิญนั่นเองนะคะ เก้าก็จะเป็นการ rerun Return Benefit หรอ สำหรับผู้เล่นใหม่นะคะ ที่กลับมาเนาะ ก็จะได้รับสิทธิประโยชน์มากยิ่งขึ้นนะคะ ตามนี้เลยละกัน เออ ก็มีคนส comeback เยอะนะ ก็ถือว่าดีนะจ๊ะ ช่วงนี้ถ้ามานะ อืม ครับ คนที่ไม่ login นาน สามสิบ วันนะ ก็อย่าลืมทำให้ครบ การแลกเปลี่ยนหรอหรอ ก่อนปรับปรุงวันที่ยี่สิบเอ็ดจะไม่ได้ผลกระทบนี้ต้องมาหลังวันที่ ยี่สิบเอ็ดนะจ๊ะทุกคน สิบก็จะเป็นข่าวลับใหม่นะ เยโมชิชินั่นเองนะ ที่เราได้ดูไปต้นคลิปเนาะ อืม สิบเอ็ดก็จะเป็นเพิ่มตุ๊กตากระดาษนะคะ ก็ไม่มีอะไร สิบสองก็จะเป็นร้านค้าลุงปลาทองเหรอ อืม ก็ไม่มีอะไรนี่มันเป็นสำหรับคนมีตังเติมนะคะ เออ ก็จะมี skin คุโรเซเมกับโชกุนนั่นเองเนาะ สิบสามก็จะเป็นโบนัสฟาร์มอีเวนต์นะคะ เริ่มวันที่ สิบเอ็ดหรอถึงวันที่ สิบแปด ฟาร์ม dungeon สำหรับปลุกพลังมีโอกาส drop buff นะคะออกมา โอเคเนาะก็ไม่มี อ่ะ สุดท้ายก็จะเป็นแก้ไขและปรับปรุงนะคะ รอบนี้ก็จะอัปเดตมาพร้อมกับการปรับ skill ชิกายิมิ อิบารากิ เอส พี โอเทนงู แล้วก็ เอส อาร์ ยูกิออนนะนั่นเองนะจ๊ะ อืม ก็เคยแปลไปแล้วนะคะวันที่เก้าพฤศจิกายนเหรอ อุ้ยเดือนเดือนหนึ่งอ่ะกว่าจะมานะคะ ก็มาอ่านได้นะจ๊ะว่าปรับอะไรบ้างนะคะ คุณต้นเร็วตะ เขาก็แปลมาให้หมดแล้วนะจ๊ะ ฉันก็ลืมไปแล้ว เดี๋ยวค่อยไปเมาส์กันในไลน์ละกันในส่วนของอันนี้ อุ๊ย ได้ภาพปกแล้วนะหนึ่งไลน์หนึ่งคอนเทนต์ <laughs> เออ เดี๋ยวค่อยไปเมาส์กัน รู้สึกว่าเหมือนจะเมาส์ไปแล้ว เดี๋ยวก็เมาส์ซ้ำนะคะ คอนเทนต์ซ้ำซ้อนไม่เป็นไรนะจ๊ะ เรื่องนี้ โอเค ก็หมดนะจ๊ะสำหรับการอัปเดตนะคะ ประจำสัปดาห์ของวันพุธที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้นะคะ อัปเดตค่อนข้างเยอะเนาะ เพราะว่าเป็นการอัปเดตก็ใหญ่อยู่ เพราะว่าตัวใหม่เข้านะคะ เรทอัพเข้าด้วยนะจ๊ะ ก็ขอบคุณคุณ Puripong กันอีกครั้งที่มาแปลให้เราได้อ่านกันในกลุ่ม Onmyoji กันอีกสักรอบแล้วกันนะคะทุกคน สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมใครอยากหาอ่านก็มาอ่านได้ที่กลุ่ม Onmyoji ไทยแลนด์ละกันนะจ๊ะ เออ อันนี้ก็เป็นเล็กๆน้อยๆฉันว่าแต่คลิปมันก็ยาวอยู่นะ ส่วนเรานะคะ ช่องเราก็จะเปิดยันนะคะหนึ่งทุ่มกันอีกเช่นเคยนะคะ เจอกันที่ช่อง AjumMasCH Channel นะคะสำหรับใครที่อยากให้เปิดก็สามารถมารอกันได้นะคะ เดี๋ยวเปิดของฉันก่อนไหมเออเราค่อยเปิดของทุกคนมาลุ้นกันว่า รอบนี้ฉันจะโดนเท่าไหร่รู้สึกยาโคโตก็โดนไป สองสามร้อยป้าถ้าจะไม่ผิดนะคะ รอบนี้หวังว่าจะโชคดีกับยาย นกยูงนะจ๊ะมาให้กำลังใจกับ AjumMasCH Channel ได้นะคะ ใครให้เปิดก็รอได้ในช่องนะคะ เดี๋ยวก็เปิดก็มีคนให้เปิดเยอะนะ แต่ไม่รู้ว่าจะให้เปิดจริงไหม เพราะว่าพอจะให้เปิดปุ๊บก็คือไปเปิดกันหมดแล้วนะคะ งงไม่ไหวรอบนี้ โอเค ไปละ บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้ก็อันยองนะคะทุกคน